ครูอาจารย์ นักเรียน นักการภารโรง และบุคคลที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมดำเนินการแข่งขันตามโครงการได้สิ้นสุดลงแล้ว ซึ่งผลการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆมีดังนี้คือ รองชนะเลิศกีฬาประเภทเปตองประถมศึกษาชาย อันดับ 2 ได้แก่โรงเรียน เยาวชนศึกษา
ตัวแทนนักกีฬาครับรับมอบรางวัลถ้วยรางวัลจากประธานในพิธีครับ อันดับ3ครับอันดับ3หรือรองอันดับ
รองชนะเลิศประเภทเปตองประถมศึกษาชายอันดับรองอันดับ 1ได้แก่บ้านเขานกยูง
เขานกยูงครับเขานกยูง
ชาย
ไม่ใช่เป็นนะ ป่าไอ้เป็นเขาพระครับ เขาพระ
ที่หนึ่ง
เขาพระที่สองเขาตาที่หนึ่ง เขาพระที่สองครับต่อไป เขาพระที่สองครับ
ที่หนึ่งเขาทรายนะครับ
ที่หนึ่งอยู่นี่
ที่สอง เยาวชน ที่สามเยาวชนครับ
กลับมาลูกกลับมา ที่ นี่เลยที่นี่เลย
กีฬาประเภททีมเราจะมีถ้วยรางวัลที่1ที่2ที่3นะครับให้ทั้ง3ทีม ขอบคุณท่านประธานนะครับท่านประธานในพิธีปิดการแข่งขัน ท่านรองสมยศขาวพรายครับเอาเรียนเชิญท่านพักผ่อนกันนะเพราะว่ารางวัลมีเยอะเลยครับท่านยืนตรงนี้ไม่ไหวแน่นะครับ อีกเป็นร้อยรางวัลนะครับเชิญพักผ่อนครับ ชนะเลิศเปตองชายมัธยมให้กับโรงเรียนวัดวังแดง เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่โสภีหมอกนี่นะครับประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านเขาพระ มอบรางวัลถ้วยครับเป็นถ้วยชนะเลิศ ให้กับโรงเรียนวัดวังแดง นานๆจะได้ทีเว้ย ขอบคุณผู้ใหญ่โสภีหมอกฤทธิ์ครับประธานกรรมการสถานการขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านเขาพระขอบคุณครับเชิญพักผ่อนเนาะ ต่อไปเป็นกีฬาเปตองหญิง เปตองหญิงระดับประถมศึกษาครับอันดับ3โรงเรียนวัดเขาทราย อันดับ2โรงเรียนบ้านเขาพระและอันดับ1แชมป์2ปี2 2ปีซ้อนโรงเรียนบ้านเขานกยูง เรียนเชิญท่านผอ.กุศลจันตานครับมอบรางวัลถ้วยชนะเลิศให้กับ กีฬาเปตองหญิงระดับประถมศึกษานะครับผอ.กุศลจันตานครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขาทราย ที่1โรงเรียนบ้านเขานกยูง แล้วกองเชียร์มันเหลือน้อยจังวะ
สองเดินเลยเดินเลย เดินถอยหลังมา สามไป หันทางนี้หน่อยค่ะ
ขอบคุณท่านผอ.กุศลจันทร์ปานครับต่อไปเป็นชนะเลิศประเภทเปตองหญิงระดับมัธยมศึกษา ชนะเลิศได้แก่โรงเรียนวัดวังแดง เรียนเชิญท่านผอ.วิเชียรผลประเสริฐศรีนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลำปดาครับมอบรางวัลถ้วยชนะเลิศให้กับโรงเรียนวัดวังแดง
ไปสิลูก
ส่งตัวแทนครับวังแดงส่งตัวแทน ประธาน สภานักเรียนมารับเองเลยนะครับ ครับเรียนเชิญผอ.วิเชียรผลประเสริฐศรีมอบรางวัลชนะเลิศเปตอง
รางวัลเดียว
ทำคนเดียว7แต้มมี6ลูกทำ7แต้มได้เก่ง ต่อไปนะครับต่อไปเป็น เซปักตะกร้อชายนะครับ เซปักตะกร้อชายที่3โรงเรียนวัดเขาทราย ที่2โรงเรียนเยาวชนศึกษา ชนะเลิศโรงเรียนบ้านเขาพระเชิญครับเชิญ เรียนเชิญท่าน ประธานศูนย์ประสานงานครับผอ.มัดจันตุลครับมอบรางวัลเซปักตะกร้อชาย ขอบคุณประธานศูนย์ประสานงานครับพอมันจันตุลครับมอบรางวัลเซปักตะกร้อชายระดับประถมศึกษา ต่อไปนะครับต่อไปเป็นเซปักตะกร้อชายระดับมัธยมศึกษานะครับ
โอเค
มัธยมศึกษามีชนะเลิศอย่างเดียวนะครับมี2โรงเรียนที่2ไม่ได้ ชนะเลิศเซปักตะกร้อชายได้แก่โรงเรียนเยาวชนศึกษาครับ เชิญ ส่งตัวแทน เยาวชนศึกษา ครับเรียนเชิญคุณณรงค์ดวงจันทร์นะครับ กรรมการอุปถัมภ์โรงเรียนบ้านเขาพระครับให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักกีฬาครับเรียนเชิญครับ
เขาทรายเขาอุปถัมภ์
กรรมการอุปถัมภ์โรงเรียนทุกโรงเรียนครับในเขตตำบลเขาทรายครับมีงานบอกท่านก็แล้วกันเนาะโอเคครับท่านณรงค์ดวงจันทร์ เป็นญาติพุ่มพวงว่าไม่รู้ พุ่มพวงดวงจันทร์นี่ณรงค์ดวงจันทร์ครับมอบรางวัลถ้วยรางวัลให้กับโรงเรียนเยาวชนศึกษา ต่อไปเป็นเซปักตะกร้อหญิงระดับประถมศึกษานะครับ เซปักตะกร้อหญิงระดับประถมศึกษา ที่3ครับโรงเรียนเยาวชนศึกษาที่2โรงเรียนวัดบางแดงและที่1โรงเรียนบ้านเขาพระ เรียนเชิญท่านพอสมศักดิ์พ่วงพรครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาพระและนายกสมาคมครูอำเภอทับคล้อครับมอบรางวัล
ที่สองใครอะที่สองอะ
ถ้วยรางวัลเซปักตะกร้อหญิง ระดับประถมศึกษานะครับ เยาวชนศึกษาวังแดงเขาพระโอเคครับ
ธงถือดีๆหน่อยหนู มันถ่ายออกมามันเผยแพร่ไม่สวยนะธงธงธง เออธงธงตรงตรง
ต่อไปนะครับเป็นกีฬาเซปัก ตะกร้อหญิง ระดับมัธยม เซปักตะกร้อหญิงระดับมัธยมนะครับ ขอบคุณท่าน นายกสมาคมครูพุทธเคราะห์ครับพอสมศักดิ์พ่วงพรนะครับ ชนะเลิศเซปักตะกร้อหญิงระดับมัธยมศึกษา เซปักตะกร้อหญิง ระดับมัธยมศึกษา ได้แก่ โรงเรียนวัดวังแดง อีกแล้วครับท่าน เชิญวังแดง เรียนเชิญคุณประเสริฐหล่อหน้าครับกรรมการชุมชนโรงเรียนบ้านเขาพระไม่ทราบว่าอยู่หรือไม่ ถ้าอยู่เรียนเชิญนะครับท่านประเสริฐหล่อหน้าครับ ไม่อยู่ เอาเรียนเชิญท่านอาจารย์เสวกมีโพ โอ้โห ถ่ายรูปนานๆมอบรางวัลชนะเลิศเซปักตะกร้อหญิงให้กับโรงเรียนบ้านบางแดง อาจารย์เสวกมีโพครับครูชำนาญการพิเศษคศ3หัวหน้างานการบริหารงานวิชาการกำลังจะทำคศ4เชี่ยวชาญ ขอบคุณอาจารย์เสวกมีโพครับผม ต่อไปเป็นวอลเลย์บอลชาย ระดับประถมศึกษาครับที่3โรงเรียนวัดเขาทรายที่2โรงเรียนเยาวชนศึกษาและที่1โรงเรียนบ้านเขาพระ เชิญครับเชิญ เรียนเชิญผอ.ประเสริฐเทพสอนครับอยู่ไกลๆผมก็มองเห็นนะครับเชิญได้ไหม มอบรางวัล หลบที่ไหนก็ไม่พ้นแล้วครับมาช่วยกันมอบรางวัลให้กับเด็กนักเรียนเรานะครับ เรียนเชิญผอ.ประเสริฐเทพสอนผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังแดงครับไม่ต้องวิ่งครับไม่ต้องวิ่ง แต่อย่าช้าครับยังไม่ต้องวิ่งก็ได้ เดี๋ยวจะต้องขึ้นเขาค้อต่อนะครับในเพชรบูรณ์
ที่หนึ่งค่ะที่หนึ่ง ที่สอง
ต่อไปเป็นชนะเลิศนะครับชนะเลิศวอลเลย์บอลชายระดับมัธยมศึกษา
ที่สาม
ได้แก่ โรงเรียน เยาวชนศึกษาครับเชิญรับรางวัลชนะเลิศวอลเลย์บอลชาย ขอบคุณผอ.ประเสริฐเทพสอนครับ เรียนเชิญผอ.อุดมสิริเสรีภาพ ผู้อำนวยการโรงเรียนเยาวชนศึกษาครับมอบรางวัลสถานศึกษา Thabkhlo 02นะครับ
อย่าเดินไวดิมันติดวิดีโอ <laughs>
ขอบคุณครับท่านประธานศูนย์นะครับ ลำดับต่อไปครับเป็นชนะเลิศฟุตซอลระดับมัธยมศึกษาครับได้แก่โรงเรียนเยาวชนศึกษาครับฟุตซอลระดับมัธยม
ฟุตซอลหรือฟุตซอลฟุตซอล
เรียนเชิญท่านผอ.กุศลจันปานอีกรอบครับ
มันไม่น่าจะเป็นฟุตซอล
มอบฟุตซอลระดับ
ฟุตซอล
ต่อไปเป็นกีฬาคู่ปิดสนามครับเป็นฟุตบอลชายระดับประถมศึกษานะครับ ฟุตบอลชายระดับประถมศึกษาที่3ครับได้แก่โรงเรียนเยาวชนศึกษานะครับที่2โรงเรียนบ้านเขาพระ และที่1โรงเรียนวัดเขาทรายนะครับ ซึ่งเตะจุดโทษชนะเมื่อสักครู่นี้เองนะครับฟุตบอลชาย ระดับประถมศึกษา เรียนเชิญท่านผอ.วิเชียรผลประเสริฐศรีอีกรอบครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลำปดานะครับ หัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียนของศูนย์ประสานงานเรานะครับเรื่องกีฬาต้องยกให้ผอ.วิเชียร ต่อไปเป็นฟุตบอลระดับมัธยมศึกษานะครับมี2โรงเรียนมอบที่1อย่างเดียวนะครับ มัธยมศึกษา นี่ก็ชนะจุดโทษเหมือนกันครับ ที่1ได้แก่ โรงเรียนเยาวชนศึกษาครับ ระดับมัธยมศึกษาเอาเชิญ เอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนแล้วลง เชิญตัวแทนเยาวชนศึกษาครับฟุตบอลมัธยม เรียนเชิญท่านอาจารย์เสวกมีโพอีกรอบครับ หัวหน้างานการ ต่อไปเป็นฟุตบอลหญิงครับฟุตบอลยอดฮิตปีนี้เป็นปีแรกที่เราจัดนะครับก็สนุกสนานสร้างสีสันได้อย่างดีนะครับฟุตบอลหญิงระดับประถมศึกษา ฟุตบอลหญิงระดับประถมศึกษาครับที่3ได้แก่โรงเรียนบ้านเขาพระ ที่2โรงเรียนวัดเขาทรายและที่1โรงเรียนวัดวังแดง เรียนเชิญท่านผอ.ประเสริฐเทพสอนครับมอบถ้วยรางวัลให้กับเอากลับบ้านเราเอากลับบ้านเรา เอาถ้วยกลับบ้านเรา เรียนเชิญผู้อำนวยการประเสริฐเทพสอนผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังแดงครับมอบถ้วยรางวัล แล้วถ้วยใบนี้เป็นถ้วยเกียรติยศไม่คืนนะครับไม่คืน ไม่คืน เชือกขึ้นรถไปแล้วไม่งอ ต่อไปฟุตบอลหญิงระดับมัธยมศึกษา มัธยมศึกษา ชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาครับ เอ๊ะคนเสียข้าว10 เกวียนมันหายไปไหนวะ ฟุตบอลหญิงระดับมัธยมศึกษาครับชนะเลิศได้แก่โรงเรียนเยาวชนศึกษาครับ เรียนเชิญท่านผอ.พันจันกุลอีกรอบครับ ขอบคุณท่านประธานศูนย์ครับต่อไปเป็นกีฬาวอลเลย์บอลหญิงข้ามไป หลายคนตกใจเอ๊ะทำไมไม่ประกาศสักทีนะครับที่3ครับ วอลเลย์บอลหญิงระดับประถมศึกษานะครับที่3โรงเรียนวัดวังแดงขออภัย โรงเรียนวัดเขาทราย โรงเรียนวัดบางแดงและโรงเรียนบ้านเขาพระครับ3 2 1เขาทรายวังแดงเขาพระ เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่โสภีหมอกนิดครับประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านเขาพระอีกรอบครับ เรียนเชิญครับท่านผู้ใหญ่โสภีหมอกนิดครับ เรียนเชิญประธานกรรมการครับท่านโสภีหมอกฤทธิ์หมอกอีกรอบครับอีกรอบ ผู้ใหญ่โสภีหมอกฤทธิ์นะครับประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านเขาพระครับให้เกียรติมอบรางวัล วอลเลย์บอลหญิงระดับประถมศึกษา ขอบคุณท่านประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ต่อไปเป็นวอลเลย์บอลหญิง ระดับมัธยมศึกษาครับ ชนะเลิศได้แก่ โรงเรียนเยาวชนศึกษาครับชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงระดับมัธยม เรียนเชิญคุณครูจักริดมนครัตน์ครับนั่งเฉยๆเดี๋ยวหลับเชิญครับมอบรางวัลครับ ครูคศ3รุ่นแรกของโรงเรียนวัดเขาทรายเดินตรงๆเดินตรงๆ มอบให้กับเยาวชนศึกษา ต่อไปเป็น ชนะเลิศคะแนนรวมกรีฑานะครับกรีฑาทุกรุ่นที่วิ่งนะครับคะแนนรวมชนะ ที่1ได้3คะแนนที่2ได้2ที่3ได้1คะแนนครับ ชนะเลิศคะแนนรวมกรีฑาได้แก่ โรงเรียนวัดเขาทราย โอ้โหถ้วยกองเต็มเลยนะครับเรียนเชิญท่าน รองสมยศขาวพรายครับมอบรางวัลเกียรติยศครับรางวัลนี้เป็นรางวัลใหญ่มากนะครับ เรียนเชิญท่านรองสมยศขาวพรายรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต2ให้เกียรติมอบรางวัลเกียรติยศคะแนนรวมกรีฑา โรงเรียนวัดเขาทรายครับคะแนนรวมสูงสุด ไม่บอกคะแนนมานะครับ ต่อไปเป็นรางวัลกองเชียร์ กองเชียร์ครับที่เชียร์ตั้งแต่เช้ายันเย็นครับขอเชิญขอบคุณครับขอบคุณท่านประธาน
ต้องอ้อมหลังที่ถ่ายวิดีโอ
เชิญพักผ่อนก่อนนะครับ เอ๊ะจริงๆเดินมาแป๊บเดียวมอบรางวัลยังไม่พอเอาค่อย ท่านยืนต่อก็แล้วกันเนาะ ไม่คุ้มไม่คุ้ม ไม่คุ้มการเดินมา กองเชียร์ ขนาดใหญ่ครับโรงเรียนขนาดใหญ่มี3โรงเรียนครับ ที่3โรงเรียนวัดบางแดงกองเชียร์ครับกองเชียร์เชิญ ไม่มีถ้วยเป็นอะไรเอ่ย ขนาดใหญ่ก่อนครับขนาดใหญ่ ที่1อย่างเดียวครับอ้าวโอเคได้
อ่ะลุกลุก
ที่1ชนะเลิศกองเชียร์โรงเรียนขนาดใหญ่อันดับ1ได้แก่โรงเรียนวัดเขาทรายครับกอง